ตอนนี้เราเตรียมตัวพร้อมแล้วค่ะ รอรถแท็กซี่มารับตอน 6:10 น. และเนื่องจากในหมู่บ้านมีการเรโนเวทอยู่นั้นดีดีก็เลยชี้ให้ดูว่าเอารถมาจอดไว้ตรงนี้นะ
โอเค
ซึ่งเราจะจอดรถไว้ตรงนี้เป็นระยะเวลา1เดือนจนกระทั่งเรากลับมาจากเมืองไทยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีรถบัสแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นการเดินทางครั้งแรกสำหรับรถบัสจากเมืองที่เราอยู่ไปโคเปนเฮเกน เพราะเนื่องจากว่าปีก่อนๆเนี่ยเราใช้วิธีการต่อเครื่องเอาค่ะ คือนั่งเครื่องจากเมืองที่เราอยู่เนี่ยไปลงที่โคเปน แล้วหลังจากนั้นก็ต่อสายการบินไทยจากโคเปนไปกรุงเทพ แต่น่าเสียดายที่ปีนี้ค่าตั๋วเครื่องบินราคาขึ้นสูงมาก เมื่อมาลองคำนวณดูแล้วเนี่ยนั่งรถบัสไปสนามบินที่โคเปนน่าจะราคาถูกกว่า แล้วเราเอาเงินส่วนต่างเนี่ยไปเที่ยวที่อื่นได้อีก
Tak for turen. Tak skal du have. God dag til dig. ตอนนี้ถึงท่ารถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ บริเวณจุดที่รถบัสของเราเขาจอดอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณยังไม่7 โมงเลย แต่เรามาก่อนเวลา มันจอดตรงไหนวะ บริเวณฝั่งตรงข้ามนี้เป็นจุดที่รถบัสจะมาจอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา แต่ก็เริ่มมีคนเขามานั่งรอบริเวณจุดนู้นที่เห็นอยู่ แต่ทีนี้เราเลือกมานั่งตรงนี้เพราะว่าบริเวณนี้มันมีหลังคาและอีกอย่างหนึ่งแสงแดดมันส่องมาทางนี้ด้วย ตอนนี้อากาศก็เย็นอ่ะ ก็ใส่ จริงๆแล้วเสื้อเป็นเสื้อแขนกุดแต่ว่าเอาแขนยาวใส่มาด้วย ให้ดูบริเวณรอบด้าน ตรงนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดขึ้นรถบัสไปจุดต่างๆของ เมืองอื่นๆเนาะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 13 องศาจ้า ก็ถ้าเกิดไม่มีลมเนี่ยก็จะโอเคนะ พอไหวอยู่ แต่ถ้ามีลมก็ค่อนข้างหนาวเลยทีเดียว นอกจากคันนี้ล่ะคะที่เราจะเดินทางกัน อันนี้ลักษณะรถบัสเป็นอย่างนี้ อันนี้คือผู้คนที่นั่งรออยู่นะ คิดว่าน่าจะไปด้วยกันกับเราเนี่ยแหละ แปลว่าแบบคลอนนะเหรอ หนาวลมพัดเย็นมากเลย โอ้ย รถบัสมาก่อนเวลา10 นาที เอ้ยไม่ใช่ 10 นาที หนาวมากจ้า อันนี้เราเตรียมตั๋วไว้ก่อน แหวนน้องมาป่ะ
Kan ikke huske, om siger 3 eller 3.
3 A B Her. Og der. คือมีงี้ด้วยคือเราจองที่นั่งมาแบบเสียตังค์พิเศษอะไรเงี้ยแล้วคนขับรถเขาบอกว่ามันไม่มีคันนี้มันไม่มีที่นั่งตรงนั้นอ้าวมีงี้ด้วยอย่างงี้ก็ต้องคืนเงินดิ ได้ไงอะจริงปะ ดู อันนี้เป็นทางขึ้น อันนี้คือที่นั่งของเรา คือมันก็เท่ากับที่นั่งธรรมดาแล้วเราจะเสียตังค์เพิ่มทำไมวะ อุปกรณ์ในการนอน เตรียมมาพร้อมจ้ะ วิดีโอห้าเนาะ นี่ หมอนรองคอ
ถึงคิวรีวิวห้องน้ำในรถบัสกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำในรถบัสขนาดย่อมเยานะ ก็ถือว่าสะดวกสบายระดับหนึ่งเลยทีเดียว มีที่จับเพื่อพยุงตัวขึ้น แล้วก็ยังมีกระจก มีอ่างล้างมือ มีสบู่ให้บริการด้วย ขนาดก็จะเล็กลงมากว่าขนาดห้องน้ำในเครื่องบิน
ตอนนี้เราถึงสนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าไปในตัวอาคารอยู่ เดี๋ยวไปดูกัน อาคารที่อยู่ด้านหน้านี่เดี๋ยวเป็นอาคารที่เราจะต้องเดินเข้าไป เช็คอินกันนะคะ ซึ่งเป็น Terminal 3 ตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกากับอีก 4 นาที ซึ่งก็รถบัสมาถึง เวลาพอดีพอดีอ่ะ ก็อาจจะ late นิดหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเค อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 19 องศา คือถ้าอย่างที่บอกก็ถ้าเกิด ไม่มีลมก็โอเคนะ แต่พอมีลมมันก็ยิ่งทำให้หนาวขึ้น
ในระหว่างที่นั่งรอก็เจอเจ้าน้อง robot ตัวนี้นะคะ เป็นตัว robot โฆษณาเคลื่อนที่ ก็ชาญฉลาดดีเหมือนกันนะ เขาก็เดินหลบผู้คนได้ไปเรื่อยๆ ช้าๆ แบบเนิบๆแบบเนี้ย ข้อแตกต่างระหว่างห้องน้ำไทยกับห้องน้ำเดนมาร์กเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลย เพราะว่าดูอย่างรูปเนี่ยเขามีระบุไว้ชัดเจนว่าให้เราทิ้งกระดาษชำระลงในชักโครก ซึ่งตรงข้ามกับห้องน้ำทั่วๆไปเลย ยิ่งห้องน้ำประเทศไทยแล้วเนี่ยกระดาษชำระเขาห้ามทิ้งลงในชักโครกเด็ดขาด วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนี่คิวสำหรับเดินเพื่อผ่าน Immigration ออกนอกประเทศอย่างเยอะขนาดนี้ ถึงขั้นต้องเดินอ้อมไปต่อคิวกันเลยทีเดียว สิ่งนี้แหละที่คิดถึง จ้าดา ใครที่เดินทางมาพร้อมสามีต่างชาตินะคะ ให้แนะนำว่าเดินเข้ามาทางเดียวกับที่คนไทยเดิน แล้วแต่มันจะมีช่องอยู่ช่องหนึ่งอ่ะที่สามารถใช้ได้กับทุกพาสปอร์ตเลยแนะนำเลยรวดเร็วด้วย มาแล้วตกใจหมดเลยนึกว่าจะหาย มาแล้วลูกฉัน โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปรับรถที่จองไว้นะคะ ตรงนี้เลย Drive Car Rental สวัสดีค่ะ จองรถไว้ค่ะ Almera Turbo นัดไว้9 โมงค่ะ ชื่อฮามิด ใช่ค่ะ อ๋อ ข้างหน้า นิสสัน
เดี๋ยวครับเอียงหน่อยนะครับ
เอียงๆหน่อยนะครับ
เอียงมาหน่อยครับเอียงมาหน่อยครับ
<laughs>
นี่เดี๋ยวมันจะตกว่า
อ๋อใช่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 มันต้องมีเทคนิค
แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าถือเป้ก็ได้ครับ
ค่ะ
Så hvor er det bilen?
คันไหนอะคะ
คันกลางครับคันสีเทาครับผม
คันกลางสีเทาโอเค
Anden side.
สีเดนโคฟ้าว อ๋ออันนี้คือรถที่มารอลูกค้ามารับใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวมีลูกค้าคืนอะไรก็มีครับลูกค้าคืนอะไรพวกทางผมจะจอดได้ตรงนี้
อ๋อ อันนี้เป็นด้านใน รถ เออ จะเป็นรถของเราเดือนนี้จ้า
ของลูกค้าครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เป็นน้ำมันเต็มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ครถแป๊บนึงครับ
ได้ได้ได้จัดการเลย น้ำมันเต็มถังเวลาคืนก็เติมเต็มถังด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะที่เราจองไว้ ของพี่เป็นประกัน full protection ต้องเช็คด้วยเหรอคะ
เช็คในส่วนตัวของผมแป๊บนึงพี่ <laughs> เดี๋ยวผมเช็คไปประวัติไว้ก่อนครับ
อ๋อ โอเค
ต้องโอนนะก็แค่แบบน้ำมันกลับมาเต็มก็คือ
จ้ะ อันนี้ยางปัดน้ำฝนนี่ใหม่ใช่ไหม
เราของใหม่พี่ตอนนี้คือเราเช็คเข้าสู่อยู่แล้วครับ
โอเค ได้ ขอบคุณค่ะ น้องชื่ออะไรคะ นายจีรานศักดิ์
จิรันศักดิ์ครับ ครับผม
น้องศักดิ์เหรอชื่อเล่น
ชื่ออาลีครับ
อารี
ครับผม
โอ้
เรียบร้อยครับผมครับผมครับ
ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ โอเคค่ะตอนนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บ้านสุขใจโฮมสเตย์กันก่อนเลยละกัน
รอบนี้ตั้งใจให้ดิดีเป็นคนขับรถเพราะว่าปีที่แล้วเป็นคนขับแล้วรู้สึกเหนื่อยมากอ่ะขับรถในเมืองไทยไม่เหมือนกับขับรถในเดนมาร์กนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเรื่องการจราจรรถติดแล้วก็ ถนนเนี่ยมันไม่ได้เรียบแล้วก็ขับง่ายราบรื่นแบบในเดนมาร์กก็มันต้องใช้ทั้งสมาธิแล้วก็ แรงกายที่เราต้อง control รถให้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มาพูดถึงการเช่ารถที่ในเมืองไทยกันก่อนดีกว่าปกติแล้วเวลาเรากลับมาที่เมืองไทยเรา
Om 400 meter. Fortsæt lige ud.
ก็จะเช่ารถที่ Drive Car Rental เป็นประจำ อันนี้น่าจะเป็นปีที่ 4 แล้วมั้งที่เราเช่ากับเขา ปีแรกเนี่ย
Fortsæt.
เราเช่าขับในกรุงเทพด้วย แล้วก็เช่าขับที่เชียงรายด้วย ขับจากเชียงรายไปเชียงใหม่ลำพูนลำปางอะไรพวกเนี้ย ซึ่งตอนนั้นก็เปลี่ยนรุ่นรถไปตามความจำเป็นที่เราต้องใช้ ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเช่าเป็น Toyota Altis น่าจะใช่ แล้วก็ที่ขับในภาคเหนือเนี่ยเราเช่าเป็น Fortuner ซึ่งรถก็ใหม่ดีมากๆ แล้วก็บริการของเขาก็ดีมากๆ เช่นกัน คือสะดวกรวดเร็วในการจอง แล้วก็เราเลือกแบบที่แบบ full protection ก็คือ 0 บาท จ่าย 0 บาท ถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเฉี่ยวชนอะไรก็แล้วแต่คือหมดกังวลไปได้เลย ถ้าเลือกแบบ full protection และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราขับไปแล้วเรารู้สึกว่ารถมันมีปัญหา เฮ้ยเบรกไม่ค่อยอยู่หรือว่า
Om 600 meter.
เบรกแล้วแบบมันตื้นๆ หรือต้องกดลึกๆ ถึงจะเบรกอยู่อะไรเงี้ยเราสามารถติดต่อกลับไปที่ทางศูนย์หรือทางเจ้าหน้าที่ได้เขาก็จะเอารถมาเปลี่ยนให้เราอะไรเงี้ยซึ่งก็สะดวกมากๆเลยค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบติดใจแล้วก็ใช้บริการ ต่อมาเรื่อยๆส่วนเรื่องค่าเช่าเนี่ย
Fortsæt lige ud.
เท่าที่เช็คดูของ Drive Car Rental เนี่ยน่าจะถูกที่สุดแล้ว ลักษณะการเช่าของเราเนี่ยเราจะเช่าแบบรายเดือนไปเลย เพราะว่ารายเดือนราคาจะถูกกว่ารายวันหรือว่ารายสัปดาห์เนาะแต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นต้องใช้รถของแต่ละคน แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยเหมาะกับการรายเดือนมากกว่า ส่วนรายละเอียดราคาและวิธีการจองนะคะ จะพยายามเขียนรายละเอียดไปให้ใต้คอมเมนต์ ถ้าใครสนใจก็เลยลองไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าถ้าใครมีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ เท่าที่จะสามารถตอบได้เนาะ สำหรับราคาที่เราเช่ารายเดือนรถคันนี้เป็น Nissan Almera Turbo ราคาตอนนั้นเราได้เป็น voucher ราคาที่ค่อนข้างประหยัดไปอีก คือเราจองค่อนข้างล่วงหน้า น่าจะอยู่ที่ประมาณ 18,800 หรือ 900 ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นรถรุ่นนี้นะ ก็จะมีเงินมัดจำ 5,000 บาท ซึ่งในการมัดจำเนี่ยจะต้องใช้เป็นบัตรเครดิตมัดจำเท่านั้น กฎระเบียบก็ทั่วไปเลย ก็เขาเติมน้ำมันให้เราเต็มถังเวลาเราเอารถมาคืนก็คืนเต็มถังเช่นกัน แล้วก็โทรแจ้งกับน้องที่หน้าเคาน์เตอร์ที่สุวรรณภูมินิดนึง 10 นาทีล่วงหน้า หรือว่าในขณะที่เราแวะปั๊มน้ำมันไปเติมน้ำมันก็ได้ คือโทรบอกเขาว่าเนี่ยเรากำลังจะเอารถไปคืนนะอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งในใบนัดเป็นใบนัดเนี่ยเราก็ จะให้เวลา เฉลี่ยคร่าวๆไว้อยู่แล้วว่าเราจะมาคือประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดมีเวลาคลาดเคลื่อนก็โทรแจ้งเขานิดนึงเขาจะได้มารอรับรถที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเขาจะมีจุดให้รถเช่าเอาลูกค้าเอารถมาคืน ซึ่งก็จะอยู่ที่ชั้น1แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกหรือว่า ไม่คุ้นชินเส้นทางอะไรเงี้ยก็สามารถ ขับขึ้นไปจอดที่ชั้น4หรือว่าชั้น5ก็ได้ แต่ว่าเพียงแค่โทรนัดกับน้องที่หน้าเคาน์เตอร์เขาจะได้มารอรับ เพราะว่ากฎระเบียบที่สนามบินเนี่ยค่อนข้างเคร่ง คือถ้าจอดทิ้งไว้ก็จะโดนล็อกล้อนะ หรือว่าต้องเสียค่าปรับเลย ถนนบางนารถติดตามเคยจ้า ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเบี่ยงซ้ายเข้าไปในช่องเส้นทางด้านซ้าย แดดเริ่มมาแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา 8:04 น.อุณหภูมิวันนี้ก็โอเคอยู่นะ เมื่อกี้ได้ยินตอนที่นั่งอยู่ในเครื่องประมาณ 29 องศา แต่เดินออกมาจากสนามบินก็ยังไม่ถึงกับ แผดเผาสักเท่าไหร่ ไม่ถึงกับแผดเผาก็รู้สึกโอเคอ่ะ ก็ยังได้อยู่ ถึงแล้วค่ะ และนี่ก็คือบ้านสุขใจ ที่พักของเราในกรุงเทพ ถึงแล้วจ้า บ้านสุขใจ นี่มีการเตรียมเซตอันนี้ไว้ให้ด้วย นี่ กระโจมอ่างอาบน้ำ ดูซะก่อน น่ารักไหม อันนี้ก็สวยนะมันแตงโม
อ๋อแตงโม
หรือกีวีดี แตงโมจะดูสวยดีเนาะ สีเรียบๆ มันเหลือง เราจะได้ดูออกเนาะ ตัวติ๊กเกอร์เขาก็จะใส่เข้าไปข้างในเลย โปรโมชั่นที่ราคา 2,900 มาได้ไหม คุณตุ๊กบอกว่าถ้าช่วง3 โมงแล้วเขาห้ามจอดก็เลย เตรียมพร้อมมากจ้า ไม่ปลั๊กสามตา ไอ้ปลั๊ก ปลั๊กสาม และนี่คือโต๊ะทำงานของเราในบ้าน มุมเล็กๆ ไปจ้า มาแล้วจ้า เธอนอนสบายมากเลยจ้า
ไอ้แก้แมลงสัตว์กัดต่อยวิงเวียน อันนี้แบบปวดเมื่อย
โอเคค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านสุขใจใช่ไหมคะ เฮ้ย ไม่กัดใช่ไหมเนี่ย โอ้
ตั้งจากเนย เนยต้องไปนอนหนูให้หมด
แมว
อันนี้แสบ
ดูดิ คุณตุ๊กทำรายการไว้ให้
แล้วจะขึ้นรถป่ะ จะเอา
รายการทั้งหมดที่ฉันซื้อหรือนี่ เอาขนตาปลอมมาใส่เล่นดีกว่า
ใช่เป็นคนแบบนี้เนี่ย เป็นมนุษย์ช่างซื้อมากๆ